ครับก็ขอได้เชิญนะครับลูกหลาน ตอนนี้ได้เวลาแล้วขอได้เชิญได้เข้ามาด้านใน มานั่งกันต่อหน้าหีบศพ เดี๋ยวเราจะได้กล่าวคำขอขมาลาโทษกัน ครับก็ขอได้เชิญทุกๆท่านละครับ เนี่ยลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง เดินกันมาเป็นแถวเป็นแถว เห็นแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ เราทุกคนทุกท่านนั้นพร้อมใจกัน ที่จะได้มากล่าว คำขอขมาลาโทษ บาปกรรมที่เราเคยสร้างเอาไว้กับคุณแม่ถนอมป่าเชนของเรา วันนี้เราก็จะได้ มาจุดธูปคนละดอก บอกขอขมากัน เราเองก็จะได้หมดห่วงหมดใย ผู้ที่จากไปแล้ว ก็จะได้อโหสิกรรมให้กับพวกเรา วันนี้ก็จะมีการส่งเงินส่งทอง มีการส่งเงินส่งทองไปให้กับคุณแม่ด้วย ส่วนเครื่องเซ่นสังเวยก็มีหมูมีไก่ มีหัวหมูบายศรี มีเหล้ามียา มีกุ้งพลาปลายำ มาเข้ามาเนาะเข้ามาใกล้ๆมานั่งกันเป็นแถวเป็นแถว ดวงวิญญาณของคุณแม่ทราบท่านจะได้ชื่นอกชื่นใจ ลูกหลานของท่านนั้นตั้งใจมาขอขมา ต่อท่านเนาะ นั่งแถวนี่แหละครับนั่งนั่งเรียงแถวอย่างนี้เลย นั่งเรียงแถวตรงนั้นเลย นั่งนั่งเรียงแถวอย่างนี้แหละครับ อ๋อไอ้ปูน นี่ละคุณแม่เอ้ยตอนนี้ลูกหลานมาเต็มศาลาแล้ว ระวังไฟธูปจะโดนกันด้วยนะ ระวังไฟธูปจะโดนกันด้วย ให้นึกให้คิดกันเอาเองนะตอนนั้นเราก็ กล่าวคำขอขมาในใจที่เรานั้นเพราะว่าบางคนนั้น มีบาปมีกรรมมีโทษแตกต่างกัน บางคนก็เคยต่อว่ากันด้วยปากด้วยเสียงบางคนก็เคยตบเคยตีกัน บางคนก็เคยแสดงออกทางกิริยามารยาทเราก็มากล่าวคำขอขมาด้วยกัน หรือบางคนบางท่านก็เคยไปหยิบนู้นหยิบนี้โดยด้วยโดยไม่ได้รับอนุญาตเราก็มาขอขมากัน เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นของเล็กน้อย แต่บังเอิญเป็นของที่ผู้วายชนรักและหวง มันก็มีโทษมีกรรมเช่นเดียวกัน วันนี้เรามีอะไรเราก็บอกกันในใจที่เราเคยทำมา นี่แหละก็ขอฝาก ไปกับควันธูปควันเทียนนี่แหละ ให้ส่งไปถึงดวงวิญญาณของคุณแม่ถนอม ปาเชนของเรา ในการขอขมาลาโทษและเต้นเครื่องสังเวย เวลาขอขมาก็ขอให้ทุกคน ตั้งใจ ตั้งใจกล่าว กล่าวคำขอขมาด้วยความเต็มใจ บาปกรรมที่เราเราเคยทำหรือว่าโทษที่เราเคยกล่าวมาเคยทำมาก็จะได้หลุดโทษหลุดกรรมกัน ตอนนี้พร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วก็ผมนั้นก็จะขออนุญาตทุกคน ได้ได้กล่าวด้วยปากตนเอง กล่าวตามนะครับ ก่อนที่เราจะขอขมาเรากล่าวตามก่อน แต่ดวงวิญญาณ ของคุณแม่ถนอม ปาเชน ต่อไปนี้ ข้าพเจ้านายนาง จะขอขมา บาปกรรม หรือว่าการเคยกระทำ ด้วยกิริยา มารยาท ใดๆก็แล้วแต่ วันนี้ข้าพเจ้า ตั้งใจมาบอกขอขมา ต่อดวงวิญญาณของแม่ ขอให้แม่ จงได้มารับ เอาคำขอขมา ของพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด เอาต่อไปว่าตามว่าตามนะและตั้งใจว่า มือพนม ก้มลงบรรจงกราบ สิ่งใดบาป ไม่มีสีสง่า เคยล่วงเกินใดๆใช้เจตนา ลูกกราบขอขมาจงอภัย ต่อไปตั้งนะโมสามจบนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ตัวข้าพเจ้า เคยล่วงเกิน ต่อคุณแม่ถนอม ปาเชน โดยต่อหน้าก็ดี โดยลับหลังก็ดี โดยตั้งใจก็ดี โดยไม่ได้ตั้งใจก็ตามที ขอให้คุณแม่ จงโปรด อโหสิกรรม ยกโทษ ยกบาป ยกกรรม ที่ข้าพเจ้า เคยทำมา ด้วยเถิด ครับใครมีอะไรในใจบอกกันในใจนะเอาเจ้าหน้าที่เก็บธูปก่อน มีอะไรในใจก็บอกกันในใจ เดี๋ยวเก็บธูปเสร็จแล้วเราจะกล่าวคำ เส้นสังเวยและเงินทอง เราก็จะกล่าวคำเส้นสังเวยแล้วก็ ส่งเงินส่งทองกัน ต่อไป ให้ทุกคนตั้งใจ กล่าวคำเส้นสังเวยขนมนมเนยและเงินทอง ทุกคนว่าตาม แต่ดวงวิญญาณ ของคุณแม่ถนอมปาเชน หัวหมูใบสี ปีทั้งเหล้ายา ไก่เป็ดปูปลา กุ้งพลาปลายำ ต้มแดงต้มขาว จัดข้ามดับสาม มะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำ ปีตามต้องการ ผลไม้ห้าอย่าง แต่ครั้งโบราณ ทุกอย่างสำคัญ จัดสรรนำมา ทั้งขนมหวานมัน อันรสโอชา ขนมถั่วขนมงา นำมาใส่จาน หนุนเดืองเฟื่องฟู เชิดชูสูงชัน ขนมเนยเผือกมัน มีครบถ้วนการพิธี ขอให้ดวงวิญญาณ ของคุณแม่ จงได้มารับ เอาเครื่องเส้นสังเวย ที่ข้าพเจ้าลูกหลาน ได้ตั้งใจ นำมาประเคน นำมาถวาย แก่ดวงวิญญาณ ของคุณแม่ณโอกาสนี้ ด้วยเทอญ ครับ เป็นอันเสร็จพิธี เส้นสังเวยเงินทองก็เอาไปเผาส่งกันเนาะ เอาเงินเอาทองไปเผาส่งกัน ก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ได้มารับเอาเครื่องเส้นสังเวย มีขนมนมเนย มีของหวานของมัน มีเงินมีทอง ที่ลูกได้ตั้งใจดีแล้วนำมา เส้นสังเวย ดังนั้นก็ขอให้คุณแม่มารับ เอาตามความประสงค์ของลูกหลานด้วยเถิด นี่แหละครับ พิธีเส้นเครื่องสังเวยพิธีขอขมาก็มีมาตั้งแต่โบราณโบราณ ได้ทำกันมาหลายชั่วอายุคนมาแล้ว สืบทอดมาจนถึงพวกเราทุกคนทุกท่าน ก็คิดว่าเป็นของที่ดี ทำแล้วเรามีความสุขกายสุขใจ ทำแล้วเราหายห่วงหายกังวลเราก็ทำสืบกันมา เพราะว่าปู่ย่าตายายพาเราทำดี เราจึงได้ทำในวันนี้ นะแม่นะมารับเอาไปนะแม่นะแม่ถนอม ปาเชน ตอนนี้ลูกก็กำลังเผาเงินเผาทองส่งไปให้นะแม่นะ เอาติดเนื้อติดตัวไปในภูมิและภพที่ท่านไป